โอเคนะผมวันนี้ก็ไม่ใช่วันนี้สิ เมื่อวานผมอะไรเราได้อัปเดตแล้วนะผมก็ rank ดีเป็นที่เรียบร้อยนะผม แล้วเราก็จะได้ของรางวัล rank ที่เราอยู่มานะผมก็คือ buddy buddy นะผมเป็น rank ที่เราอยู่นะ ของผมเป็น rank Gold ก็จะได้ของโกนะผม เป็น rank ศูนย์ก็คือเขียนศูนย์ข้างหลังนะ ก็ถือว่าค่อนข้างสวย แต่ผมแบบอยากรู้ว่ามันมีแบบ มี มันไม่มีนะผมมีแค่ ตัวเดียวก็คืออันนี้ ดูของ buddy ตัวอื่นได้ก็อันนี้ของ rank Gold นะทุกคน อย่างต่อมา เอ่อ มาตรงนี้ผมไปที่ นี่ read the latest latest news นะผม ก็มันจะเป็นบอกอธิบายอัปเดตอะไรอย่างนี้ ให้เลื่อนลงมานะผม เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา เอ้ยอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ มันจะมีให้รับเอ่อกุญแจอยู่ห้าอันอยู่นะครับผม ก็อยู่แถวๆนี้แหละ ผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ไหนแล้วนะ แต่ว่า เข้ามารับได้นะทุกคน หรือว่าผมกดเผลอกดรับแล้วก็ไม่รู้ อ่านี่นะผม อันนี้ กดไปเลย แล้วได้มาห้ากุญแจนะผม ใส่โค้ดนี้อีกฟรีหนึ่งห้าห้า ก็จะทำการใส่ไปเลยนะผม หนึ่งห้าอะไรหนึ่งหนึ่งห้า เลขสามนะผม ก็อย่างต่อมาจะเป็น season pass นะผม นี่ นี่จะเป็นของนะผม อันนี้ของสายฟรีนะ ก็ดูแล้วกันมันไม่ค่อยมีอะไรนะผม มีแบบตัวเนี้ย ตัวนี้คืออะไร skin ticket อ๋อ เอาไปซื้อ skin ได้ผมก็คือ ไอ ครั้งนี้เราจะมี skin ฟรีแล้วนะผม สามารถเอาไปซื้อกล่อง skin ได้มั้ง ถ้าผม จำไม่ผิดนะ อันนี้เป็น Prime Weapon Warp Stone เดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดูแล้วกัน อันนี้คืออะไร Warp Stone skin ก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะผมรู้สึกน่าจะเป็นปืนใหม่นะผมกับอันนี้ ปืน Dis Distortion ก็เดี๋ยวผมพาไปรีวิวให้ดูนะผม เอ่ออย่างต่อมาก็คือ rank <coughs> เวลารี rank เนี่ย เราก็จะได้ เอ่อเขาเรียกอะไร Glory Coin หรือเปล่า ใช่ไหมมันคือ Glory Coin นะผม ก็จะแลกได้ แลกเป็นอีโมจิผมแลกเป็น นี้เอฟเฟกต์ตอนตาย แลกเป็น emote emote เฟกอันนี้ อันนี้เท่นะผมหนึ่งพัน แล้วก็อันนี้ผมอยากได้มาก black card ใช้สองพันนะผม คราวนี้เราจะมีเห็นไหมครับ มันจะเป็น skin แบบ skin แจกฟรีแล้วนะ ซึ่งอันเนี้ย ค่อนข้างสวยเลยผมว่าแบบบางบางปืนนะ ก็ผมยังไม่มีไม่พอนะผม ก็ขั้นแรกจะใช้หนึ่งร้อยนะผม ขั้นสองใช้สองร้อย ขั้นสามใช้สามร้อยแล้วก็ขั้นสี่ใช้สี่ร้อยนะผมก็รวมกันเท่าไหร่อ่ะสองร้อยสามร้อยเป็นหกร้อยหกร้อยบวกสี่ร้อยใช้พันหนึ่งพอดีนะผม ก็หนึ่ง skin ต่อหนึ่งพันนะ skin อันนี้ ก็เราสามารถเลือกได้นะผมว่าเราอยากได้อะไรสมมติเราอยากได้ bird เนี่ยเราก็ก็กดดูก็ได้นะผมว่าอันไหนมันสวยนะ อ่ะ crossbow อ่ะเห็นไหม ก็เลือกดูได้นะผม ก็นี้ก็ Special Offer นี่มีนานแล้วนะผมไม่ได้มาทำรีวิวเฉย skin ก็น่าจะมีมาใหม่นะผม แต่ผมไม่มีกุญแจพอนะครับ โอเค เดี๋ยวอาวุธใหม่นี่นะผม อ๋อ นี่ไง นี่ Warp Stone นี่เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นอันนี้นิดนึง อันนี้เป็นหมัดแล้วกัน จะได้ดูง่ายๆ อันนี้เป็นปืน Distortion นะผมที่ผมไปดูมาก็คือ ยิงมันจะยิงแบบเหมือนคล้ายๆระเบิดนะผม นี่นะ แบบยิงข้างๆตรงนี้ก็ยังโดนนะผมเป็นตะเกียบ เดี๋ยวเสียงเกมมันดังไปนิดนึง สามขีดสองขีดได้ อันนี้ก็จะคลิกขวาแล้วมันจะเป็นเขาเรียกอะไรหลุมดำนะผม มันก็เรียกหลุมดำหรือเปล่ามันจะดูดตัวละครนะผม อ่ะ อันนี้เห็นไหมว่ายิงแล้วมันเหมือนมันระเบิดออกอ่ะ ยิงโดนหัวมี damage หรือเปล่า ยิงโดนหัวไม่มี damage นะผม แต่ว่ายิ่งอยู่ใกล้ยิ่งแรงนะ กระสุนไม่มี ยิงได้เรื่อยๆด้วย กระสุนมีวันหมดนะผม แต่ว่าไม่มี reload นะ อ่ะ เนี่ยเห็นไหมว่ายิงแล้วมันระเบิดนะผม มันน่าโดนสองคน อ่ะโดนสองคนนะผม แล้วก็ไอหลุมดำเนี่ยโคตรโกงนะผม เพราะว่าเราคลิกขวาใช่ไหมปึ๊บ มันจะเป็นการดูด ดูดมานะผม แล้วเราสามารถยิงฟรีได้เลย อันนี้ถือว่าโกงมากนะผม ก็อย่างต่อมา Warper อันนี้ผมไม่เคยใช้เหมือนกัน ผมรู้แค่ว่ามันสามารถกางประตูได้นะผม อ่ะ อันนี้คืออันนี้คือกางเลยใช่ไหม แล้วแปะตรงนี้ หรือคลิกขวา อ่า คลิกขวานะผม อ่า พอเราคลิกขวาสองฝั่งนะผม ก็เราจะไปโผล่อย่างนี้ได้นะ เห็นไหม แล้วไปอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็เอาไว้สำหรับเล่น movement ต่างๆนะผม เราแปะที่พื้นแล้วอาจจะแปะข้างบน ปึ๊บ อ้าว แปะใหม่ แล้วก็แปะบน อ๋อไม่ ทำไมมันอยู่ตรงนี้ ผมไม่เข้าใจแป๊บนึง อ๋อ ผมเข้าใจละ คือ เราแปะหนึ่งทีอ่ะ ประตูอ่ะ อันนี้คือคลิกซ้ายนะผม เราปล่อยคลิกซ้ายก่อน อีกทีต้องคลิกขวานะ อ่ะ เราปล่อยคลิกขวาตรงนี้ใช่ไหม เราก็ยังเข้าประตูเดิม แล้วเข้าปุ๊บ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะแปะอันนี้ แล้วคลิกขวาเราไปแปะตรงไหนก็ได้นะผม อาจจะตรงนู้นถึงไหม อ่า อันนี้น่าค่อนข้างโกงนะผม สมมุติว่าสมมุติเราเริ่มเริ่มราวมาใช่ไหม เพราะว่ามันไม่มีกระสุนนะ สมมุติเราอยากขึ้นข้างบนเลยอะเราก็แปะข้างบนแล้วก็แปะข้างล่างเลยครับ ได้ไหม ปึ๊บ อ่า <laughs> ก็ใช้ประมาณนี้ครับผม ส่วนใน warp อ๋อ เดี๋ยว ผมขอดู warp stone ก่อน warp stone เท่าที่ผมเดามันเหมือน Ender Pearl ใน Minecraft หรือเปล่า ที่แบบมันปาไปแล้วมันจะ warp ไป ใช่ไหม เดี๋ยวผมดูก่อนนะผม ผมปาไปตรงนู้นปึ๊บ อ่า คือ Ender Pearl Minecraft นะผม ก็มันเป็นเกี่ยวกับเรื่อง warp นะตอนนี้ แล้วก็มี map ใหม่ด้วยนะทุกคน แต่ว่า map ใหม่มันก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจนอกจากไอ้ประตูที่มันขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับผม อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมจะออกมาทำไมเนี่ย ผมจะให้ดู buddy rank นะผม buddy rank gold นะ ก็ไม่รู้จะโชว์ทำไม แล้วก็ rank มันต่ำนะผม นี่เห็นไหม แต่ว่า มันชอบจม มันชอบจมไปในนี่นะผม จมไปในปืน ก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะ จมไปในปืน ผมไอ้นี่ให้ดู นี่ผมเห็นไหมว่าแบบจริงแกว่งๆรู้แหละว่ามันเป็น buddy มันแกว่ง แต่ว่ามันแบบมันจมไปในปืนนะผมอะไรอย่างงี้ อันนี้ ping เยอะด้วย ก็มีประมาณนี้นะผม อัปเดตใหม่ มีแบงค์แล้วก็ skin ฟรีเยอะแยะเลย ก็ถ้าใครชอบนะผม ชอบ เอ้ย ถ้าใครชอบก็กดไลค์ให้ผมชอบมากกด sub ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมไปแล้วผม บ๊ายบาย